สวัสดีจ้า FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ ตอนนี้เรามาพ้อกันอยู่ข้างทะเลจ้ะพี่น้อง เรื่องน้ำทะเลเนี่ยพี่น้อง ใสใส ใสจนเห็นผืนทะเล มื้อนี้อากาศดีจ้ะ เลยมาย่างออกกำลัง มาย่างตากแดดเอาวิตามินจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใด เพราะว่าลมบ่มีจ้ะ ถ้าบ่มีลมก็แดดออกสิอุ่นขึ้นทันทีเลยพี่น้อง ก็เลย มาย่างออกกำลังเนาะจ้ะย่างเล่นนำข้างทาง ห้องนี้สิเป็นถนนเส้นเก่าเด้อจ้ะ ถนนเก่าตั้งแต่หลาย ปีตั้งแต่ก่อนสิมีถนนใหญ่ก่อนสิมีอุโมงค์ สมัยก่อนนี่ คนที่อยู่นี่เนาะจ้ะ คนนอร์เวย์ที่อยู่นี่ก็สิใช้ถนนเส้นนี้ ตั้งแต่ก่อนนี่เพิ่นสิเป็น ถนนแบบว่า ใส่ม้า ทางม้าย่างอีหยังสิเนาะจ้ะเทิงคนเทิงม้านั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ลาดยาง ก็มีรถแล่นมั่งค่ะ ถ้าถนนใหญ่รถติดแฮงเขาเจ้าก็สิมาแล่นเส้นนี้เนาะจ้ะ แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้สิเป็นถนน คนย่างออกกำลังกาย เวลาอากาศดีๆสิพี่น้อง ไปจ้ะ ไปตากแดดเอาวิตามินนำกัน สะสมวิตามิน ในร่างกายเนาะจ้ะแต่ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวกันหนาวคือเก่าพี่น้อง เพราะว่า อยู่นี่นะอยู่นอร์เวย์นี่ เอาแน่เอานอนบ่ได้พี่น้อง แดดจ้าจ้าจังสี่ เห็นนั่นฮ้อนๆอุ่นๆแบบนี้ ปุ๊บปั๊บ ฝนตกลงมาหิมะลงก็มี เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะจ้ะบ่คืออยู่เมืองไทย ย่างตากแดดนำกันจ้ะพี่น้อง อุ่นดีมื้อนี้อุ่นดีอุ่นกว่าเมื่อวาน ข้างทางก็มีแต่ภูเขาแบบนี้จ้ะพี่น้องหมู่บ้านที่ยายโดนัทอยู่ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ฟ้าเปิดแห้งมือนี่ บ่มีเมฆเลย อากาศดีแห้ง จังใดก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเด้อจ้ะ กดกระดิ่งไว้ จังสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศทุกประเทศในโลกนี้จ้ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเมื่อทุกผู้ทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อจากที่เขามาย่างเป็นหมู่กัน ย่างเป็นหมู่กันแต่ต้นจนจบนะจ๊ะ จังใดก็ซอย กดติดตาม ให้คุณยายโดนัทในเด้อจ้ะ ถึงคนนั่นคนถึงพันไวๆ สิได้ไลฟ์สด ให้พี่ให้น้อง FC ได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศ ประเทศนอร์เวย์เป็นจังใด สิได้ยินเสียงรถแล่นเด้อจ้ะพุ่นฟัง ข้างทะเลฟังตรงข้ามพุ่นอัน เป็นถนนใหญ่เนาะจ้ะถนนรถแล่นนั่นแหละ ต้นไม้ต้นไหลก็กำลัง ออกใบกำลังเขียว ต้นผักต้นหยังผักตามธรรมชาติก็กำลังเกิดเนาะจ้ะ ซ่อนแตน้ำละใสแห้งคักมึง บรรยากาศจ้ะพี่น้อง พูนจะฟังตรงข้ามพุ่นข้ามทะเลฟัง ข้างทะเลฟังพุ่นจะเป็นถนนใหญ่จ้ะพี่น้อง พูนแฟนยายนะยายโดนัทยืนอยู่ ตอนนี้ปลาแซลมอนบ่ทันเข้ามาเนาะจ้ะ อีกเดือนสองเดือนปลาแซลมอนสิเข้ามานี่มีเรือตกปลาเต็มอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง สิเข้ามาแต่ทางนอกพุ่นเนาะจ้ะ น้ำใสดีแฮงคัก แต่ว่าเย็นเย็นเด้อพี่น้องลงเล่นบ่ได้เด้อ เย็นจ่อยๆพุ่นละ เย็นชนิดที่แบบ เย็นกว่าน้ำแข็งพุ่นละ มันสิแดดจ้าอยู่เป็นเดือนน้ำอยู่ในนี่ก็เย็นคือเก่าเด้อพี่น้อง บรรยากาศสิประมาณนี้เนาะจ้ะ เวลาอากาศดีเวลาแดดออก อาจสิย้อนแสงแหน่เด้อจ้ะ อีก2-3 เดือนนี่คนสิเต็มหมดแถวนี้ คนมาตกปลาแซลมอนพี่น้อง เพราะว่าเลยเขาไปหันสิเป็นคลองขึ้นไปพูนเขาไปในหมู่บ้านเขาไปใน หลังบ้านยายโดนัท จ้าบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากเอฟซีกดไลค์กดแชร์ซอยยายโดนัทแหน่เด้อจ้ะ ขอคนละไลค์ละแชร์แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเนาะจ้ะ ยายโดนัทก็สิพยายามเฮ็ดคลิป ลงคลิป ให้เอฟซีได้เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งวิวสวยๆ ของประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อาจสิเป็นคลิปบ่ยาวปานใด จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามยายโดนัท ถ้าฮักยายโดนัทก็ซอยไลค์ซอยแชร์แหน่เด้อจ้ะ ขอคนละไลค์ละแชร์ให้ยายโดนัทแหน่เด้อพี่น้อง แล้วกดติดตามให้ได้ถึง 1,000 คนไวๆ แหน่ ยายโดนัทอยากไลฟ์สดให้เอฟซีได้เบิ่ง ได้เห็นหน้าพูดคุยกันเนาะจ้ะ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอตัวลงคลิปก่อนเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า